หากเสียงลอยไป ขอกอดน้องไว้ทางก่อนลำ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ถ้ามือไม่นิ่งวันนี้ขออภัยด้วยครับเพราะว่าลืมขาตั้งโทรศัพท์
หรือว่าผู้ชายในสเปคบ่มีผู้บ่าวหมอลำหรือน้องคนงามมีคนที่ใช่อยู่แล้ว หรือเป็นสาวโสดแค่คืนเดียวมาเที่ยวมาแซว จบคืนนี้แล้วก็บ่สนคนอยู่บนเวที
ได้จุดมือแล้ว อาจจะไล่จนจบแล้วครับ เพราะว่า
ได้แต่แอบมอง
เพราะว่าผมว่า
มองมองไม่น่าสวยสวย
ว่าจะไล่ให้จนจบ แต่ว่าผมถือเอาที่บ่าเนี่ย
หมอลำไม้รวยแต่หากมันทองเหนียวแน่น
ผมลืมเอาขาตั้งโทรศัพท์มานำ
บ่ยกให้ไผ
นี่แต่แนวลืมลืม
ง่ายๆเด้อคำว่าแฟน จากใจแม่นแม่ ส่งหาไปฝากคนดี
ถ้าภาพภาพบนนิ่งภาพสั้นก็ขอโทษขออภัยหลายๆเลยครับเด้อ
บอกลาคืนนี้อ่านตำหานด้วยกันนานนาน ยามลงทางของหานนาวาสู่พี่หลังเวทีอยากพอที่พอได้ใครถามบอกย้ำย้ำโอ้ย้ำย้ำหากบ่แม่นแฟนไผฝากในเด้อหัวใจ
ขอบคุณสำหรับกุหลาบด้วยนะครับ
ที่หล่นลงยกของน้อง ขอบคุณใจด้วยนะครับ
งาน งานอย่างเอ็กโปหรืออย่างสักอย่างเนี่ยครับนวนครครับผม บัตรบัตรหนึ่งร้อยบาทเด้อพี่น้องเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ก้าวค่ำสวัสดีทักทายพี่น้องอย่างเป็นทางการ
แม่หลักค่ะพี่น้องชาวนวนครว่าพี่น้องปทุมธานีบ้านไกลเรือนเคียงสู่ขู่สู่คน
แม่นค่ะ
ดีใจค่ะที่ได้มาหาพี่น้องอีกรอบหนึงหลังจากว่าปีกาย
เฮามาสุปี
เออ
ปีนี้ก็ไม่คิดเคยในฤดูหนาว
แมนค่ะ
แต่ว่ามีฝนลงมาปล่อยๆนิดนึงว่ากันดิ
อย่าถามหามันอย่าถามหามัน
เอาบ่ตกบ่ตก
มั่นใจว่าบ่ตก
บ่ตกเพราะว่าปักตะไคร้แล้ว
ไผปักกูกูว่าเทีย
เห็นว่ามาเล่นนวนคร
สวยบ่ค
ก็มาตัดผมคือสาวโรงงานแต่พี่
เอาว่าคือสาวเสริมสวยความงามจากน้องเนี่ยเถียงยังเปลี่ยนเป็นสาวโรงงานพอ
บ่ ไฟใช้มันก็เป็นบอบอยู่นะพี่
เออยายไส้เดีย
บอบฟอลโล่
ว้าอาพี่น้องอย่าพาเรานอกรีบซื้อมาซื้อตัวเขาพี่น้องคะมาเป็นแรงใช้แรงใจกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์หรือว่าพี่น้องเขามาแล้วข้อแห่งเรามีซุ้มให้บริการ
อ่า อ่ะ
ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนกินแล้วที่ชุ่มฉ่ำอุราในหัวใจ
แมนบอ
เออ
อ่ะพี่น้องของมาแล้วอ่ะจองหมองนั่งแล้ว
เออ
นี่เก้าอี้บริการ
แม่นแล้วค่ะ
ผ่านผู้ใดบ่สะดวกนั่งเก้าอี้
เออ
เปิดโต๊ะได้เลยค่ะพี่น้อง
แม่นละค่ะเปิดโต๊ะมานั่งแบบเต้นแบบยั่วๆไปเลย แบบยั่วยั่วเย็ดไปเลยสั้นต่อไป
โอ้ยอย่าบอกคำหยาบ
เป็นยัง
พอเพิ่นฟังอยู่ เอ๊ะนี่มันเครื่องดื่มอะไรนะเขียวๆเนี่ย
เครื่องเขียวเหรอ
อ่าที่ช้างหันหน้าเข้าหากันเนี่ย
เออกระช้างนี่แหละช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนอะไรเป็นฟองลองลองลองอยู่นี่แหละ
ได้กระป๋องก็สิดีเนาะ
เออว้า
เอาพี่น้องมาเด้อค่ะมาหอดแล้วกับเช็คอินปักหมุด
ค่ะ
บรรยากาศนี้ดีครับพี่น้องค่ะมีเครื่องเล่นมีแนวกินให้บริการหลากหลายเลย
แหมหรือว่าซุ่มสปอนเซอร์ของเขาค่ะอิงออนสี่สูตรให้พี่น้องไปเลือกใส่กันแล้วกัน
อ่ะมีสูตรไหนแน่บอกเพื่อนดู
อ่าส้มมะละกอ
เออเจ้ามะละกอ
แม่นละค่ะแล้วก็ อะไรนะน้ำนมข้าว
น้ำนมข้าวแล้วก็มะขาม
มะขาม
อ่ะมื้อนี้ไม่กาแฟบอ
กาแฟค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ซื้อว่าพี่น้องซื้อบัตรฟรีประทานต่อไปบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทได้กาแฟเกตปองซักพอได้ค่ะมาบังหมอลำฟรี
บาทหนึ่งร้อยบาทบอกมื้อนี้
เออค่ะ
เอาเมนอยู่อ่ะบาทจักบาทพี่น้อง
แม่ ร้อยเดียว
ร้อยเดียวพาได้ฮอดกาแฟได้ฮอดเมืองหมอลำ
เออพี่น้องเขามาแล้วพี่น้องถือว่าหนักก็อยากถือกาแฟ
ไอ้ยัง
เอามาให้หมอลำก็ได้
เอาว่าอยู่นี่หมอลำกับกินกาแฟสิ
กินเป็นคือกัน
เอาเอามาให้นี่เจ้าเอาวะ
เอา
พี่เทศพี่เทศมาแล้วคุณ
ไปมา
พูดครับคุณ
ใช่ล่ะ
ไม่หรอกตับกาแฟตับ
บ่แม่นกาแฟเด้
แม่นยัง
ของแดงๆนี่สิบ่แม่น เบียร์ฝรั่งบ่ โอ๊ยตาย ปาดขึ้นเตล่าน้ำมูในบ่น้อมูนี่เนาะ
อะ พ่อดูแลเด้อค่ะมุทุมือเนี่ย
อ่าผู้ใดบ่มีกำลังบ่มีแห้งเด้อหมอลำเด้อ
เป็นยังตับ
เต้นตุ๊บตับอยู่ฟังขวา
ตับมึงว่าหมดแล้วนะตับเด้อเย่สิลงก่อน
แม่มึงตีเป็นหมู่กันก่อน
ขอบคุณเจ้าอาสปอนเซอร์ด้วยนะคะ
สปอนเซอร์ยังในเบียร์เท่านั้น
ว้ายสปอนเซอร์ใจง่ายพูดผู้ออกมาให้
อ๋อขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะเอาตับเรียกว่าอะไรยายห้างก่อน
เอาจังเลยล่ะพี่
เต้ยอีกจากช่องทางพี่ทาน้องซื้อมาซื้อตัวเขามา
เอาอีกเนี่ยว่ะ
เอาแล้วนะ
เอาเริ่มต้นข้อมูลจากไอ้ไงของหนู
ไปล่ะ
พระเอกมาวินวงศกร ว่อนเจ้าพอหลักเมืองพอนะ
อยู่นวนครครับ
เสียงหวานหวานกังวานแวว พากันมาเอาแล้วระเบียบไว้ นอไปวาน นอไปวาน โอ้ ย วอนเจ้าพอหลัก
เล่นลูกพ่อด้วย
ไปมาเด้อเรียกยามหลานน้อยดอกโอลำ ละเป็นน้องมาอีกซ้ำละเป็นน้องมาอีกซ้ำถ้าลำสู่ดอกวงการ พร้อมทีมงานทั้งชายหญิงขอยกมือ วันทา น้อม
พระเอกมาวินวงศกรค่ะกับผลงานเพลงวันเจ้าพอหลักเมืองพี่น้องยกไทยรอบนอกมีซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อ มามวนมาซื้อกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์จ้า
จนแสน
ที่ตะวันนาสนุกมากครับ
จนแสนจนลูกเป็นคนขัดสนเงินทอง เอาไม่มองหัวใจสีห้องแหลกดี หญิงใดเขาจะมารักหญิงใดเขาจะมารักอาสมัครไมตรีถ้าเขาหวังดีถ้าเขาหวังดีลูกก็มีแค่จริงใจ ดาวเอ้ยดาวดาวเอ้ยดาวดาวที่อยู่บนฟ้าช่วยส่องแสงมา ช่วยพาเธอจ้า ลูกเป็นป้อนหวานหวานน้ำ
อยู่นวนครนะครับ
โอ้ยนอนางเสียงเบิกฟ้ามาสู่วงการเดินงานวันท่าข่าวสาบ้านต่อยข้าวยังหอยแฟนคอยเติมสูงให้ดังกรุงกรุงเจ้าไม่มานักท้องฟ้าแฟนผมแฟนผมผมไม่เคยเงยจะเก่งกว่าเคยเจ้า เกิดมาเป็นหมอลำลูกจึงชอบทำรักคำดวงใจ ฝากอะไรมาไล่จากแฟนสุดอยากคิด พ่อเอ้ยพ่อพ่อเอ้ยพ่อ ลูกขนมเจ้าพ่อกราบเจ้าพ่อ ลงตาม ที แม่แม่ตะกอมแม่เป่าด้วยครับเด้อ หลายปีแล้วลูกยังพอมีแววสีดังขึ้นคือหมูขอให้พอขอให้มาสู่อยู่มีได้เสียงนกเอี้ยงหออยู่ปล่อยตันกันแต่ว่ายังฟังส่งแรงใจอายได้แต่ภาวนาเมื่อผมบอกไม้แฟนชื่นแฟนผมทำไมร้องอย่างชื่นคมฝากเสียงไปตามสายลมขอให้สุขสมชื่นชมครับแฟนแฟนครับแฟนครับผมขอคำนับด้วยมีไมตรีสวัสดีมีชัยทุกคนสวัสดีมีชัยทุกคนเพราะฟ้าเกื้อกูลมันดลใจแฟน
ขอบคุณแม่แม่น้องแมวเป้าด้วยนะคะ
ขอฟังให้เป็นขวัญใจคนไม่เชียร์หมอลำอยากไรเอาไว้สังงานก็ทุกท่านแฟนผม ว่าทุกท่านแฟนหนุ่มทุ่มสาวมาถึงข้าวมีงานแม่นวันสิมาช่วยแม่นวานสิมาช่วยเออ ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะฮะ
น้องบีบุษกรขอเป็นแรงใจ ขอเป็นแรงใจให้พี่น้องใช้แรงงานทุกผู้ทุกคนเด้อ
อยู่ห่างเพียงไรถ้าเราตั้งใจไม่ไกลสู้ๆเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ อุปสรรคนาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอ รู้ไว้เถอะว่าฉัน รู้ไว้เถอะว่าฉันรัก รู้ไว้เถอะว่าฉันรัก มันเราสู้ ใครใครรู้รู้เราทนเขาอดช่างเขา เรามือจับสู้ทุกอย่างเพียงเราตั้งใจสู้เขาเหมือนยังน้อยยังรักพอตัวแต่ละเห็นจะเป็นละคนใจคนจนแต่ก็ทนคนเปลี่ยนกันตามหัวอยากรู้ที่อยากรู้เชื่อเธอทั้งหัว น้องเป็นแรงใจ
แสดงว่าลืมมา แสดงว่าลืมมา
ใจของใจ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 
ฮะ
ความที่น้ำแดดออกมา
ฮะ
เขาหลักเขาบอก
โอ้โห
ว่าข่อยเมาย่ามันเข้าแป๊บเดียวบ่เห็นมีแล้ว ถามคนนั่งเล่นบ่บ่ว่าบ่เห็นบอก
ไม่ได้ถาม
ขอบคุณแม่แม่มาตาม
อย่าเป่าเมาเด้อแม่เด้อ
นางเอกสาวตลอดกาล
เป่าเมา
สมดี สถานะหมอลำ